แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องคะวันทำงานปกติลุยๆนะคะพี่น้องคะนะอย่าลืมนะมีปัญหาอุปสรรคพี่น้องสติสตินะคะนิ่งก่อนนะคะพี่น้องคะเนาะแล้วก็ดูว่านะคะเออเมื่อมีปัญหาแบบนี้เราจะแก้แบบไหนนะคะต้องมีสติก่อนนะคะไม่ได้สอนนะคะพี่น้องคะนะจากประสบการณ์นะเราต้องนิ่งให้ได้นะคะแล้วก็อย่าเครียดอย่าซีเรียสให้มันมากนักนะคะไม่งั้นชีวิตของเรานะคะในแต่ละวันนั้นจะไม่มีความสุขนะคะพี่น้องจ๋านะอันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองค่ะเอาละค่ะอ่าในระหว่างที่นะคะสับไพ่นั้นเนี่ยก็คุยกันก่อนนะคะพี่น้องคะนะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะดูดวงส่วนตัวก็ ไอ ดี ไลน์ มานะคะแล้วก็คอร์สออนไลน์ยังคงเปิดอยู่นะคะและก็เข้ากลุ่มตัวเลขนะคะเออตัวเลขนำโชคนะคุณป้าแดงอัศจรรย์แห่งตัวเลขนะคะในตัวเลขรายวันหรือเลขของรัฐบาลเนี่ยรู้สึกว่าจะวันพรุ่งนี้ลงแน่นอนนะคะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะคิดว่าเป็นแบบนั้นให้พี่น้องนะคะ ไอ ดี ไลน์ ทักไลน์เข้าไปได้เลยนะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็มีอะไรก็ถามนะคะมีพี่น้องในกลุ่มนะคะซึ่งก็พูดคุยกันนะคะอย่างนี้ได้เลยนะเอาละค่ะพี่น้องค่ะมาดูนะพี่น้องวันอาทิตย์กันนะในวัน มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะรู้สึกว่าจะมีความอบอุ่นนะคะกับครอบครัวเนี่ยนะคะเออในส่วนของครอบครัวดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเตือนนะคะขึ้นราชานะคะราชาดาบและก็ราชินีดาบนะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์รู้สึกว่าจะไม่โอเคเนาะเอออารมณ์ร้อนไปหน่อยบ้าพลังไปนิดนึงไม่ได้นะระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะนะมากกว่าเราเนี่ยนะคะหรือผู้ถือกฎหมายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะพี่น้องจ๋านะเราจะไปต่อกรกับเขาไม่ได้นะเอาอย่างนั้นกันนะใช้เจรจานะคะพี่น้องขานะไม่ว่าจะมีพันธะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้นะในส่วนของผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะว่าอย่างนั้นและก็ในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังนะคะบริวารจะทิ้งภาระไว้ให้กับพี่น้องวันอาทิตย์ละค่ะนะเอออย่างเช่นทิ้งงานไว้ให้ทำไว้ให้เคลียร์นะคะพี่น้องต้องต้องต้องระมัดระวังหน่อยในวันพรุ่งนี้เตรียมแผนนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะหรือไม่ก็ระมัดระวังในเรื่องพันธสัญญานะคะเออค้ำกู้นะรับผิดรับชอบแทนผู้อื่นแน่นอนละถ้าเป็นห้าดาบเนี่ยนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้ก็จะเตือนแบบนี้เลยค่ะอืม ส่วนถามตัวเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้นะคะมาจากไหนก็บอกว่ามาจากนะคะบ้านช่องของเราหรือคนในครอบครัวของเรานะคะอันนี้คือตัวเลขนำโชคนะคะในวันพรุ่งนี้ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีหนึ่งศูนย์นะคะและก็สี่ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ห้า ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะพี่น้องจ๋านะเป็นแบบไหนดูกันนะพี่น้องวันจันทร์นะก็มีไฟนะมีไฟเหมือนกับเด็กๆนะเห็นไหมคะในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าต้องใช้เงินนะนะต้องใช้เงินนะนะพันธะในเรื่องการเงินนะพี่น้องวันจันทร์นะดูว่าจะฝืดเงินเห็นไหมคะนี่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งหกเหรียญทั้งห้าเหรียญนั้นเนี่ยในลักษณะของพันธสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในวันพรุ่งนี้แล้วดูว่ามันจะ มีความกังวลว่าเอ๊ะจะหาทันไหมหรืออย่างไรฉะนั้นแล้วก็ค่อยๆนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันจันทร์ค่อยๆนะแล้วก็มีภาระมีพันธะจริงๆด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นหนี้สินหรือในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถรานี่อย่างงี้นะคะพันธะนะดูว่าจะหาไม่ทันนะยังไงก็ค่อยๆเนาะแต่มีเงินเข้ามาแน่ค่ะแต่มันไม่พอเพียงพี่น้องวันจันทร์ก็อย่าได้กังวลค่ะในวันพรุ่งนี้หาไปค่ะนะจะสิ้นเดือนอยู่แล้วยังไงแล้วมันก็ต้องเคลียร์ได้นะเคลียร์ได้ทุกเดือนละค่ะพี่น้องวันจันทร์นะอันนี้อ่า มาดูว่าตัวเลขมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เอ่อเกี่ยวกับเลข รถของเรานะคะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ที่เป็นเลขนำโชคนะเป็นเลขพาหนะของเรานะก่อนหน้านี้ถ้าสมมติซ่อมเขาหรืออย่างไรเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะให้โชคลาภกับพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้และมาดูตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งหกนะคะและก็ห้าสี่ หนึ่งหกห้าสี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะดูว่าคิดย้อนหลังเนาะอ่าห้าถ้วยเนี่ยนะคะและก็คิดย้อนหลังหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะหรือคิดถึงคนรักเก่าหรืออย่างไรเนี่ยนะที่ผ่านมานะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะโชคดีในเรื่องของที่โชคดีในเรื่องทรัพย์สินนะโชคดีในเรื่องของมรดกทรัพย์สินการเงินลูกค้าดีมากเลยนะคะแล้วก็กิจการก็โอเคนะคะพี่น้องวันอังคารนะและก็ขึ้นสิบดาบนั้นมีความรู้สึกว่าหมอจะทำนายแค่เคล็ดให้หน่อยนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะเออหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่หมดเคราะห์นั่นเองนะคะพี่น้องขานะเอาเป็นแบบนั้นกันเพราะว่าไพ่สองตัวสองใบเนี่ยนะคะโชว์ดีนะแต่สิ่งที่อีกระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพนะอ่าถ้าเป็นแบบนี้เอ็นข้อกระดูกนะคะกระดูกสันหลังนะคะอ่ากระดูกทับเส้นนะเคยเป็น ควรกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องวันอังคารระมัดระวังให้ดีนะในวันพรุ่งนี้ค่ะอืมโอเคอ่ะถามเลขนะคะนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้ไกด์ไลน์บอกว่ามาจากเลขเก่านะคะของพี่น้องวันอังคารที่เคยได้รับโชคลาภนะคะอ่าก็จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็สองค่ะห้าหนึ่งศูนย์สองค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันบ้างเอ้าสำหรับพุธกลางวันนั้นก่อนหน้านี้นะคะทะเลาะกับใครมาบ้างคะบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังเนี่ยนะนะนะคะเออแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะ ก็อย่าให้นะคะอย่าสานต่อนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะแต่ถ้ายังไม่เกิดระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้และก็ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยมีการวางแผนนะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะประสบความสำเร็จถ้าเราได้ลงมือทำมีเซนส์พิเศษแรงๆมีสติปัญญาเป็นเลิศนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะมีปัญหาอะไรในวันพรุ่งนี้แก้ไขได้นะคะนี่ดาบสวมมงกุฎเนาะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคู่แท้เจอรักแท้นะคะใครที่ขายของก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนแล้วค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ถือว่าเด่นมากสำหรับพี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะอ่ะไม่ทำนายมากเจ็บคอค่ะอ่ะตัวเลขมาจากไหนเน้นเลขนะคะเลขเลขคู่นะเลขเบิ้ลนะว่าอย่างนั้นนะคะและก็เลขที่เกี่ยวกับเอ่อเซนส์พิเศษของเรานะคะเออเลขที่เรารักเราชอบหรืออย่างไรเนี่ยนะคะไกด์ลายเดียวค่ะพี่น้องค่ะนะอ่ะแต่ว่ามีเบิ้ลนะ อย่างนั้นนะเป็นไพ่ถ้วยคู่ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะให้ระมัดระวังเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันอ่าเลขหน้าไพ่ให้หนึ่งหกนะคะและก็หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งสองค่ะพี่น้องขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนก็เซ็งเป็ดเป็ดเป็ดเลยนะคะนี่สี่ถ้วยขึ้นเนี่ยเซ็งมากอะนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็ถึงเซ็งยังไงก็ต้องทำงานนะคะเซ็งในลักษณะว่าทำงานเยอะนะคะได้เงินได้เศษเงินเอาประมาณนี้แล้วก็เหนื่อยหนักนะคะกับภาระงานแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ยยังคง นะคะดีอยู่นะในเรื่องของการงานนะคะดีอยู่นะในเรื่องของบริการในเรื่องของบริวารดีอยู่ในเรื่องของลูกค้านะคะติดต่อเจรจาเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ก็สำเร็จนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะติดต่อเรื่องอะไรก็จะสำเร็จนะคะพี่น้องจ๋านะอย่างนี้นะและก็ ในลักษณะของพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะถ้าเป็นไพ่สี่ถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเออเด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าเราจะขอความช่วยเหลือใครเนี่ยป้าหมออยากจะ เอ่อพี่น้องคะมีคนยื่นถ้วยให้มีคนยื่นนะคะความปรารถนาดีให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะเนาะอ่าไม่ว่าจะต้องการช่วยเหลืออะไรนะแต่พี่น้องมีความรู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองนะไม่อยากที่จะขอความช่วยเหลือในอย่างนี้นะคะอย่างนี้เนี่ยก็รับถ้วยไว้บ้างนะคะรับความปรารถนาดีนะคะจากกัลยาณมิตรที่ดีนะคะจากคนรักของเราบ้างนะลองดูนะคะพี่น้องขานะนี่อย่างนี้นะเราจะได้ไม่เซ็งนั่นเองนี่นะดังนั้นแล้วเนี่ยในลักษณะไพ่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะดีเนาะเป็นเพียงแต่ว่าในบางครั้งเราอาจจะเซ็งๆเบื่อๆนะคะกับเรื่องเดิมๆมาว่าอย่างนั้นนะคะอ่าและมาดูนะคะเลขนะตัวเลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อในลักษณะของบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะเป็นเกี่ยวข้องกับบริวารเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะในวันพรุ่งนี้และมาดูเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่นะคะและก็ สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยนะดูว่า มีโปรเจกต์งานนะคะมีโปรเจกต์งานในหัวนี่นะยังคงที่จะ มีพลังอยู่นะเหมือนเด็กๆเลยนะเห็นไหมคะทำงานเนาะแล้วก็ทำงานนะคะมีโปรเจกต์งานและก็อาจจะทำงานเดิมๆนะเดิมๆทำวนไปเนี่ยอย่างนี้นะในวันพรุ่งนี้ขึ้นไพ่ชัตริกพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะใครที่ มีในเกณฑ์ในลักษณะของการมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องมีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องก็จะต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องคะแล้วก็เตือนในเรื่องของการเงินด้วยเนาะมีเงินหมุนเข้ามาแต่ว่าเงินไม่เหลือเก็บนะคะเงินหมุนออกคือประมาณแบบนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีแต่ก็ให้เราคิดบวกนะดีกว่าไม่เข้านะคะพี่น้องค่ะนะเงินเข้าเนี่ยดีกว่าไม่เข้านะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะพี่น้องค่ะอ่าและมาดูนะคะตัวเลขมาจากไหนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เอ่อเกี่ยวเนื่องจาก เด็กที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะเด็กที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับเด็กนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเออจะเป็นตัวเลข นำโชคให้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้และมาดูตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีหนึ่งเจ็ดนะคะและก็หนึ่งสองค่ะหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เออดีจังเริ่มต้นงานใหม่มีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะออกเดินทางอย่างไม่มี plan นะคะไปทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะขับรถดีๆนะคะระมัดระวังเนาะอย่าขับรถเร็วส่วนเรื่องการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นต่อไปนี้พี่น้องวันศุกร์การเงินสะพัดสะพัดนะคะก่อนหน้านี้ได้ลงทุนนะคะทำอะไรเอาไว้เนี่ยนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องจ๋านะอย่าได้กังวลอุดมสมบูรณ์ขึ้นสุขภาพถ้าใครไม่สบายก่อนหน้านี้ก็หายแล้วนะคะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะขึ้นหนึ่งถ้วยโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกต่างหากฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าดีหมดเลยนะคะในลักษณะแบบนี้นะโอเคและมาดูค่ะตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับอะไรป้าหมอคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับพาหนะนะเป็นพาหนะถ้าสีขาวสีบอลขาวบอลเทาอย่างนี้นะคะจะให้โชคลาภเราค่ะในวันพรุ่งนี้หรือเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกันค่ะนะเป็นเลขทะเบียนรถก็ได้นะ ไกด์ไลน์เดียวค่ะและมาดูเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีหนึ่งห้านะคะและก็แปดหนึ่ง หนึ่งห้าแปดหนึ่งค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ซาตานขึ้นนะคะระมัดระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลุ่มหลงมัวเมาหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะอย่าเกิดความโลภขึ้นราชินีพระจันทร์อีกต่างหากระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋านะส่วนการงานก็ยังคงโอเคอยู่นะคะการงานยังคงโอเคอยู่มีบริวารช่วยเหลืออยู่การงานเด่นมากเลยนะคะเลื่อนเป็นสเต็ป นะคะพี่น้องจ๋านะเรื่องงานเด่นนะแต่การลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงนะคะหรือผิดกฎผิดระเบียบในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องจ๋านะเออไม่งั้นเลยมันจะทำให้เราเสียหายได้สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะเออนะแต่ยังไงแล้วพรสวรรค์ความคิดสร้างสรรค์เซนส์พิเศษแรงๆฉะนั้นแล้วถามว่าตัวเลขมาจากไหนก็คือมาจากนะคะเซนส์ของเรานั่นเองค่ะเป็นตัวเลขของเราโดยเฉพาะ มาจากความฝันก็ได้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะในวันพรุ่งนี้นะแต่ยังไงแล้วเนี่ยถ้าไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเสี่ยงได้อยู่นะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันและตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งห้าสองแปดค่ะหนึ่งห้าสองแปดค่ะและเป็นเลขบนนะ <laughs> ว่าอย่างนี้นะคะเป็นเลขขึ้นสูงนะคะพี่น้องจ๋านะเออไกลไลนะคะในการหาไพ่หรืออ่านตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะอืมนะคะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ